พอแล้ว
ที่
โอ้จริง เรื่องนี้ก็เป็นตัวอย่างที่ดี นะครับ
ก็
ครับ ผมขาวหมดเลยใช่ถูก ทีนี้เพราะเหตุที่ยังมีนามรูปปฏิสนธิต่อไปอีกนี่แหละเป็นเครื่องยืนยันว่าเขาไม่พ้นจากบาปกรรมที่เขาทำถ้าจะพ้นมันคือยังไง พ้นบาปกรรมก็คือไม่มีปฏิสนธิอีก นะครับไม่มีนามรูปก็มาสืบต่ออีก พระเจ้ามิลินขอท่านจงกระทำอุปมาพระนาคเสนขอถวายพระพรเปรียบเหมือนว่าบุรุษคนหนึ่ง ขโมยผลมะม่วงของบุรุษคนหนึ่งไปบุรุษผู้เป็นเจ้าของมะม่วงจึงจับเอาบุรุษคนนั้นไปเฝ้าพระราชากราบทูลว่าข้าแต่พระองค์ผู้ทรงเป็นเทพ นายคนนี้ขโมยผลมะม่วงของข้าพระองค์พระเจ้าข้า บุรุษผู้ขโมยผลมะม่วงนั้นจึงกราบทูลว่าข้าแต่พระองค์ผู้ทรงเป็นเทพ ข้าพระองค์ไม่ได้ขโมยผลมะม่วงของนายคนนี้ผลมะม่วงที่นายคนนี้เพาะปลูกจนงอกขึ้นมาเป็นต้นมะม่วงในภายหลังนั้นเป็นผลมะม่วงอื่นผลมะม่วงที่ข้าพระองค์เก็บมาเป็นผลมะม่วงอื่นอีก ต่างหากข้าพระองค์ไม่น่าจะเป็นผู้ต้องรับโทษพระเจ้าข้าดังนี้ ขอถวายพระพรบุรุษผู้ขโมยผลมะม่วงนั้นพึงเป็นผู้ต้องรับโทษหรือไรหนอพระเจ้ามิลินใช่พระคุณเจ้าเขาพึงเป็นผู้ต้องรับโทษ นะ คือว่า ไปขโมยมะม่วงเข้ามาพอเขาจับได้เอาไปแจ้งเจ้าหน้าที่นะครับพระราชาในที่นี้ก็พูด สุดยอดไปบอกเจ้าหน้าที่ นะครับ ไอ้คนขโมยเนี่ยก็เถียง ว่าไอ้มะม่วงอันนี้นะไม่ใช่ของคนนี้นะ ไอ้ของคนนี้นะมันหมดไปนานแล้วเอามาปลูก เป็นต้นขึ้นมาแล้วมันออกผลใหม่ นะเขาเอาผลอันนั้นอันใหม่นั้นไม่ใช่ของมันสักหน่อย นะ นะปรากฏว่า เถียงแล้วนะครับแก้ตัวแล้วก็ไม่ขึ้นนะครับดังนี้ต้องรับโทษอยู่ดี พระนาคเสนพระเหตุอะไรหรือพระเจ้ามิลิน บุรุษผู้ขโมยมะม่วงนั้นอาจกล่าวอย่างนี้ได้ก็จริงอยู่ พระคุณเจ้าบุรุษผู้นั้นบอกปัดผลมะม่วงผลก่อนมิได้หรอกพึงเป็นผู้ต้องรับโทษเพราะมะม่วงผลหลัง นะ จะบอกปัดผลมะม่วงผลก่อนไม่ได้เพราะว่ามะม่วงผลนี้มันก็สืบเนื่องมาจากไอ้มะม่วงผลก่อนที่เขาเอามาปลูกเป็นต้น นะ พระนาคเสนขอถวายพระพรอุปมาฉันใดอุปไมยกับฉันนั้นเหมือนกันบุคคลย่อมทำกรรมดีบ้างชั่วบ้างด้วยนามรูปนี้นามรูปอื่นจึงปฏิสนธิเพราะกรรมนั้น เพราะฉะนั้นจึงไม่อาจจะเป็นผู้พ้นจากกรรมชั่วทั้งหลาย นั่นก็หมายความว่า นะกรรมดีกรรมดีบ้างชั่วบ้างด้วยนามรูปนี้นะ นามรูปอื่น นะจะปรากฏเป็นอัตภาพของเทวดาหรือสัตว์นรกหรือมนุษย์นี่แหละนะก็ตามนะครับ นะจึงปฏิสนธิเพราะกรรมนั้น การที่อัตภาพเปลี่ยนไปนั่นแหละนะครับแสดงว่าเป็นผู้รับผลของกรรมโดยสัตว์โวหาร นะครับความจริงอ่ะสัตว์บุคคลผู้รับผลของกรรมมันไม่มีแต่ว่าอาศัยนามรูปที่มีการสืบต่อจึงมีการบัญญัติว่าคนว่าสัตว์ นะครับ ว่าเป็นผู้ทำกรรมว่าเป็นผู้รับผลของกรรมนะ ทีนี้ถ้าหากว่าเป็นอย่างนี้นะครับ เอาเหอะไม่มี นามรูปปฏิสนธิมีอยู่เรื่อยเหมือนกัน แต่เป็นมนุษย์แล้วก็เกิดเป็นมนุษย์อีกตายแล้วก็เกิดเป็นมนุษย์อีกตายไปอีกก็เกิดเป็นมนุษย์อีกนี่แสดงว่าไม่ต้องรับผลครับ นะครับ แต่ปรากฏว่า นะจะเป็นสัตว์ชนิดไหนก็ได้ นะทำไมถึงเป็นสัตว์ชนิดไหนก็ได้มันขึ้นอยู่กับอะไร เห็นไหมก็ขึ้นอยู่กับไอ้กรรมดีกรรมชั่วที่ตัวเองทำไว้ก่อนหน้าจะตาย นะครับถึงได้เปลี่ยนแปลงอัตภาพ เพราะฉะนั้นเพราะมีนามรูปใหม่ นะที่มีอัตภาพเปลี่ยนแปลงเป็นอย่างอื่นได้อย่างนี้แหละจึงชื่อว่าไม่พ้นจากกรรมชั่วที่ตัวเอง ทั้งกรรมดีทั้งกรรมชั่วนะครับไม่พ้นไปได้นะ ท่านยกเอากรรมชั่วขึ้นมาก็ เกี่ยวกับให้เห็นสภาพที่รุนแรงว่าถ้าเป็นอย่างนั้นคนมันก็ไม่ต้องกลัวกรรมชั่วนะสิ ไม่จำเป็นต้องกลัวเพราะมันพ้นไม่ต้องรับผลนะ พระเจ้ามิรินขอท่านจงกระทำอุปมา ให้ยิ่งอีกหน่อยเถิดพระนาคเสนขอถวายพระพรมหาบพิตรเปรียบเหมือนว่าบุรุษคนหนึ่งขโมยข้าวสาลีของบุรุษอีกคนหนึ่ง ไปยานขโมยอ้อยของบุรุษอีกคนหนึ่งและก็ไปยานเนื้อความ นะเทียบเคียงอุปมาอุปไมยเหมือนอย่างก็เหมือนอย่างมะม่วงนั่นแหละขโมยมะม่วงนั่นแหละเปลี่ยนแต่ มะม่วงเป็นข้าวสาลีกับอ้อยเท่านั้นนะครับ <coughs> ขอถวายพระพรเปรียบเหมือนว่าในฤดูหนาว บุรุษคนหนึ่งก่อไฟขึ้นผิงไฟยังไม่ทัน ทำให้ดับไฟก็ไปที่อื่นเสีย จะไปที่อื่นก็น่าจะดับไฟซะก่อนแต่ปรากฏว่าไม่ดับ ไฟนั้นก็พึงไหม้นาของบุรุษอีกคนหนึ่ง บุรุษผู้เป็นเจ้าของนาจึงจับเอาตัวบุรุษคนผู้นี้ไปเฝ้าพระราชา กราบทูลว่าข้าแต่พระองค์ผู้ทรงเป็นเทพนายคนนี้เผานาของข้าพระองค์พระเจ้าแค่ บุรุษผู้เผานานั้นจึงกราบทูลว่าข้าแต่พระองค์ผู้ทรงเป็นเทพ ข้าพระองค์ไม่ได้เผานาของนายคนนี้ไฟที่ข้าพระองค์ยังไม่ได้ดับเป็นไฟกองหนึ่ง นะอยู่ตามที่ก็มันคือว่าอยู่ที่ตะเกียงไง ไฟที่เผานาของนายคนนี้ก็เป็นไฟอีกกองหนึ่ง ข้าพระองค์ไม่น่าจะเป็นผู้ต้องรับโทษ นะ เพราะว่านาเขาไม่ถูกไฟไหม้ไปไม่ใช่เพราะไฟของข้าพระองค์ไฟของข้าพระองค์นะเป็นไฟอีกกองดวงเล็กๆนะครับเพียงให้เห็นภาพได้แต่นั้นแต่ว่าไอ้ที่เผานามันเป็นไฟกองโต มันคนละกองกันแน่ๆ ข้าพระองค์ไม่น่าจะต้องเป็นผู้รับโทษพระเจ้าข้าดังนี้ขอถวายพระพร บุรุษผู้ก่อไฟนั้นพึงเป็นผู้ต้องรับโทษหรือไรหนอ พระเจ้ามิลินใช่พระคุณเจ้าเขาพึงเป็นผู้ต้องรับโทษ พระนาคเสนเพราะเหตุไรหรือพระเจ้ามิลินบุรุษผู้ก่อไฟนั้นอาจกล่าว อย่างนี้ได้ก็จริงอยู่พระคุณเจ้า บุรุษผู้นั้นจะบอกปัดไฟกองก่อนไม่ได้หรอกบุรุษผู้นั้นเป็นผู้ต้องรับโทษเพราะไฟกองหลัง นะเพราะว่า ไอ้ไฟกองใหญ่ที่ไปเผานาทำนายเขาไหม้ไป นะมันสืบต่อมาจาก ไอ้ไฟที่บุรุษคนนี้ นะจุดขึ้นนะครับ พระนาคเสนอุปมาฉันใดอุปไมยก็ฉันนั้นเหมือนกัน บุคคลย่อมทำกรรมดีบ้างกรรมชั่วบ้างโดยนามรูปนี้นามรูปอื่นจึงปฏิสนธิเพราะกรรมนั้น ถ้าไม่มีนามรูปก่อน นะทำกรรมเอาไว้นามรูปนี้ก็ เกิดไม่ได้หรอก เพราะฉะนั้นเป็นของสืบเนื่องกันฉันได้ฉะนั้น เพราะฉะนั้นจึงไม่อาจเป็นผู้พ้นจากกรรมชั่วทั้งหลายได้ ถ้าหากว่าทำกรรมชั่วไว้ก็ต้องมีนามรูป อื่นเกิดขึ้นเพราะกรรมชั่วนั้นปรากฏอัตภาพเป็นสัตว์นรกอย่างนี้เป็นต้น พระคุณพระเจ้ามิลิน ขอท่านจงกระทำอุปมาให้ยิ่งอีกหน่อยเถิดยังไม่พอพระทัยด้วยอุปมาเพียงเท่านั้น นะครับ พระนาคเสนก็แสนจะใจเย็นแต่ที่จะเอไอเอตโลนะอะไรกันนักหนาเนี่ยมันพอแล้วสินะ น่าจะเข้าใจแล้ว ยังก็พูดกับเด็กปัญญาอ่อนอะไรอย่างเงี้ย แต่ ว่าทรงทราบว่าพระเจ้ามิลินมีพระปัญญาแข็งกล้า นะที่ รับสั่ง ให้กระทำอุปมาอีกก็เป็นเพียง ประสงค์ที่จะทดลองชาวไหวพริบปฏิภาณเท่านั้น พระนาคเสนขอถวายพระพรเปรียบเหมือนว่าบุรุษคนหนึ่งพึงถือประทีปย่างขึ้นปราสาทคือเรือนนั่นเอง แล้วก็บริโภคอาหาร ประทีปที่ลุกติดอยู่ที่ อยู่ก็ ไฟเผาเอาหญ้าเข้า นะ หญ้าที่ลุกติดอยู่ก็ไปเผาเอาเรือนเข้า เรือนที่ลุกติดอยู่ก็ไปเผาอรเวกบ้านเข้าไอ้ข่าวนี้เยอะนะสืบต่อกันไปเยอะนะ ชาวบ้านจึงจับเอาตัวบุรุษผู้นั้นไว้และกล่าวอย่างนี้ว่านายเอ๋ยทำไมนายจึงเผาละแวกบ้านเสียล่ะ บุรุษผู้นั้นจึงกล่าวกับชาวบ้านอย่างนี้ว่านายเอ๋ยฉันไม่ได้เผาละแวกบ้าน ไฟประทีปที่ฉันได้อาศัยแสงสว่างกินข้าวเป็นไฟกองหนึ่งไฟที่เผาละแวกบ้านก็เป็นไฟอีกกองหนึ่งอย่างนี้ คนเหล่านั้นทะเลาะ <coughs> กันนะ พากันมาที่พระราชนิเวศของพระองค์ขอถวายพระพรพระองค์จะทรงจัดการยอมรับคำฟัง ฟ้องของใคร พระเจ้ามิลินของชาวบ้านพระคุณเจ้า คือยอมรับคำฟ้องของชาวบ้าน พระนาคเสนเพราะเหตุอะไรหรือ พระเจ้ามิลินบุรุษคนนั้นอาจกล่าวอย่างนี้ได้ก็จริงแต่ว่าไฟ ที่เผาละแวกบ้านนั้นก็บังเกิดจากไฟประทีปนั้นนั่นแหละ พระนาคเสนขอถวายพระพรอุปมาฉันใดอุปไมยก็ฉันนั้นเหมือนกัน นามรูปก่อนตาย ในภพก่อนนะครับก็ส่วนหนึ่งนามรูปในคราวปฏิสนธิก็เป็นอีกส่วนหนึ่ง แต่ทว่านามรูปในคราวปฏิสนธินั้นก็บังเกิดจากนามรูปก่อนตายนั้นนั่นแหละ นะครับสืบต่อมาจากนามรูปอันนั้น ทำไมถึงสืบต่อได้ทราบไหมครับ ทำไมอ่ะ หยุดใช่ไม่ได้เลยพอจุติได้ก็หยุดแค่นั้น ทำกรรมไว้ นะถ้าไม่ทำกรรมไว้ ก็ไม่มีสืบต่อและจะทำยังไง ทำไมเราต้องทำกรรมด้วย มีกิเลส การกระทำนะจึงเป็นกรรมได้ นะเป็นเพราะมีกิเลส ท่านนึงได้กล่าวว่ากิเลสเป็นผู้ เป็นสหายร่วมกันกับกรรม สร้างนามรูปให้เกิดขึ้น แต่ในที่นี้ท่านไม่พูดถึงกิเลสใช่ ท่านพูดเฉพาะกรรม นะเพราะว่าพระอนุโลมตาม พระเจ้ามิลินที่กล่าวเกี่ยวกับว่าเขาจะพ้นจากกรรมชั่วก็เอาเฉพาะกรรมมาพูด นะ ครับ
ที่จะปฏิสนธินี้ต้อง พร้อมทั้งนาม
ตอนปฏิสนธิเลยครับ ก็มีพร้อมทั้งนามทั้งรูปเลย
อันนี้ ที่เข้าฌาน เป็นอารมณ์
เข้าฌานแล้วยังไง
ฌาน อารมณ์พรหมเนี่ย
โอ้อารูปประพรหม
ก็ไม่มี รูปแล้ว แล้วไปปฏิ
ตอนเป็นมนุษย์ก็มีทั้งรูปทั้งนามแต่เป็นมนุษย์ผู้ได้อารูปฌาน ก็มีทั้งรูปนามกับทั้งรูปทั้งนาม ตอนเขาเข้าฌานอยู่เขาไปนั่งอิริยาบถนั่งคูบัลลังก์อะไรต่ออะไรนะ นั่นก็เป็นส่วนรูปเห็นไหม นะครับ เขาจะเป็นอารูปประพรหมก็ต่อเมื่อเขาตายซะก่อน นะฌานนั้นอารูปฌานนั้นไม่เสื่อม ตายไป นะครับคือจุติ ปฏิสนธิใหม่ คราวนี้มีแต่นามอย่างเดียวไม่มีรูป นะครับ ซึ่งก็แปลก เราเคยชินกับความเป็นคนมีรูป พอมาพูดว่าสัตว์ที่มีแต่นามไม่มีรูปก็มีอยู่ นะเราก็งง มันเป็นยังไง เพราะว่าอย่างนามจักขุวิญญาณน่ะ ถ้าจะมีก็เพราะมันมีรูปคือประสาทตา ถ้าไม่มีประสาทตาไม่มีตาเป็นที่ตั้งอาศัย ไอ้วิญญาณจักขุวิญญาณที่เห็นภาพก็เกิดไม่ได้ โสตวิญญาณล่ะก็ต้องมีหูซึ่งเป็นรูป เป็นที่ตั้งอาศัย อย่างนี้เป็นต้นพอมาบอกว่าไอ้รูปประพรหมมีแต่นามไม่มีรูปและจิตของเขาอะนะ ไอ้นามอะคือจิตอะไม่อยู่กับอะไร นะครับ จิตอยู่กับอะไรขึ้นอยู่กับอะไรคุณตาล จิตนะ
ฉันถามว่าไง
จิต ขึ้นอยู่กับปัจจัยเท่าที่ จะทำให้บังเกิดนะอย่างน้อยก็อารมณ์ นะครับมีอารมณ์ นะ <coughs> ก็ทำให้ จิตได้อาศัยเป็นปัจจัยเกิดขึ้นได้แล้ว
ความหวั่นไหวของจิต
<coughs> เอาเป็นว่ามีก็แล้วกันอารมณ์ประกอบ แต่ถ้าว่านามรูปในภพในการปฏิสนธินั้นก็บังเกิดจากนามรูปก่อนตายนั้นนั่นแหละเพราะฉะนั้นจึงไม่อาจจะเป็นผู้พ้นจากกรรมชั่วทั้งหลายได้ พระเจ้ามิลินขอท่านจงกระทำอุปมายิ่งอีกหน่อยเถิดพระนาคเสนขอถวายพระพรเปรียบเหมือนว่าบุรุษคนหนึ่งขอสู่ขอเด็กหญิง มั่นแล้วก็ไปเสีย สมัยต่อมาเด็กผู้หญิงนั้นก็ถึงวัยเป็นผู้ใหญ่ ต่อมามีบุรุษอีกคนหนึ่งมามั่นและทำการวิวา บุรุษคนก่อนนี้กลับมาแล้วจึงกล่าวอย่างนี้ว่านี่แน่นายเอ๋ยเพราะเหตุไรนายจึงพาภรรยาของฉันไปเสียเล่า ตัวเองมั่นไว้ก่อนแล้ว นะแต่ไม่อยู่อ่ะนะครับ ดังนี้บุรุษคนหลังนั้นจึงกล่าวอย่างนี้ว่าฉันไม่ได้พาภรรยาของนายไปหรอกเด็กหญิงวัยรุ่นที่นายสู่ขอและมั่นไว้นั้นเป็นอีกคนหนึ่ง นะนายนะมั่นเด็กนะ แต่ฉันน่ะ ได้เมียผู้ใหญ่มันคนละคนกันนะ เด็กหญิงที่ถึงวัยเป็นผู้ใหญ่แล้วที่ฉันสู่ขอและมั่นแล้วนี่ก็เป็นอีกคนหนึ่งดังนี้คนทั้งสองนั้นทะเลาะกันพากันมาที่พระราชนิเวศของพระองค์ขอถวายพระพรพระองค์จะทรงยอมรับ ฟังคำฟ้องของใคร คือจะยอมรับฟังใครนั่นเอง พระเจ้ามิลินของบุรุษคนก่อนพระคุณเจ้า คือบุรุษที่ไปมั่นกับเด็กหญิงนะครับ พระนาคเสนเพราะเหตุอะไรหรือ พระเจ้ามิลินบุรุษคนที่สองอาจจะกล่าวอย่างนี้ได้ก็จริงแต่ถ้าว่าหญิงที่เป็นผู้ใหญ่นั้นก็บังเกิดจากเด็ก ผู้หญิงนั้นนั่นแหละคือสืบต่อมาจากเด็กผู้หญิง พระนาคเสนขอถวายพระพรอุปมาฉันใดอุปไมยก็ฉันนั้นเหมือนกัน นามรูปก่อนตายก็เป็นส่วนหนึ่งนามรูปในคราวปฏิสนธิเป็นอีกส่วนหนึ่งก็จริงอยู่แต่นามรูปในคราวปฏิสนธินั้นก็บังเกิดจากนามรูปก่อนตายนั้นนั่นแหละ เพราะฉะนั้นจึงไม่อาจจะเป็นผู้พ้นจากกรรมชั่วทั้งหลายได้ นะ เราเรียนอภิธรรมเราอาจจะเข้าถึงรายละเอียดหรือเข้าถึงปรมัตถ์ยิ่งกว่านี้ ว่านามรูปมีการเกิดขึ้นดับไปเกิดขึ้นดับไป ติดต่อกันอยู่ตลอดเวลานามรูปที่เกิดขึ้นดับไปแล้ว ก็ไม่มาเกิด ที่เกิดใหม่เป็นของใหม่ล้วนแต่เพียงแต่มาสืบต่อของเก่านะครับ ทราบซึ้ง ในปรมัตถธรรมนี้นักหนานะครับ ตีหัวคนที่ไม่ชอบหน้าและไปซ่อนเสีย กว่าเขาจะเจอตัวได้ก็7 วันผ่านไป นะแล้วก็บอกว่า ไอ้ที่เราตีหัวนะมันคนหนึ่ง มันนามรูปไอ้นั่นนะมันดับไปแล้ว นะ ไอ้คนที่ตีหัวนะมันดับไปแล้วนี่มันอีกคนนะท่านจับผิดตัวนะจะบอกให้ นะไอ้คนที่ตีนะมันหมดไปแล้ว นามรูปที่สมมุติว่าเป็นคนที่ไปตีมันดับไปหมดแล้วนี่ว่า7 วันก็ไปแล้ว นะ เรียนศาสนาหรือเปล่านะตาก็ว่าอย่างนั้น เขาก็บอกว่า มันยังไง นามรูปนะเป็นของไม่เที่ยงนะเกิดดับอยู่ตลอดเวลาไม่รู้เลย ไอ้ที่เกิดวันก่อนหน้านี้7 วันที่ ท่านว่าไปตีหัวเขาอะนั่นมันหมดไปแล้วอะ เดี๋ยวนี้มันมีนามรูปใหม่อะมาจับเอาตอนนี้ก็จับผิดคนนะดิ เดี๋ยวเขาจะเชื่อไหม นะครับไม่เชื่อหรอกนะครับก็ลากตัวไปจนได้ เหมือนกันเพียงแต่ว่าท่านยก ข้ามภพข้ามชาติ พระเจ้ามิลินขอท่านจงกระทำอุปมาให้ยิ่งอีกหน่อยเถิด พระนาคเสนขอถวายพระพรมหาบพิตรเปรียบเหมือนว่าบุรุษคนหนึ่งซื้อนมสดหม้อหนึ่งจากมือของคนเลี้ยงโค ยังคงวางหม้อนมไว้ในมือของคนเลี้ยงโคนั้นนั่นแหละคือฝากไว้ก่อนจะมาเอาทีหลัง ยังไม่ได้รับเอาไปกล่าวว่าพรุ่งนี้ฉันจะมารับไปดังนี้แล้วก็ไปเสีย วันต่อมานมสดหม้อนั้นก็กลายเป็นนมส้มไปเปลี่ยนสภาพ นะตัวเองจะซื้อนมสดนะครับ บุรุษคนนั้นกลับมากล่าวอย่างนี้ว่าจงเอาหม้อนมสดมาให้เรา ดังนี้คนเลี้ยงโคนั้นก็มอบนมส้มนั้นให้ไป บุรุษคนก่อนนี้ก็กล่าวอย่างนี้ว่าฉันไม่ได้ซื้อนมส้มจากมือของนายนะ จงเอาหม้อนมสดมาให้ฉันเรื่องอะไรเอานมส้มมาฉันซื้อนมสดต่างหาก นายคนเลี้ยงโคนั้นจึงกล่าวอย่างนี้ว่านมสดของนาย ของท่านผู้ไม่รู้อะไร นะว่าซะหน่อยมันไม่รู้เรื่องไง กลายเป็นนมส้มไปแล้ว คนทั้งสองทะเลาะกันพากันไปที่พระราชนิเวศของพระองค์ขอถวายพระพรพระองค์จะทรงยอมรับคำฟ้องของใคร พระเจ้ามิลินของคนเลี้ยงโคพระคุณเจ้า พระนาคเสนเพราะเหตุอะไรหรือ พระเจ้ามิลินบุรุษคนนั้นอาจกล่าวอย่างนี้ได้ก็จริงแต่ทว่านมส้มนั้นก็บังเกิดจากนมสดนั่นแหละ คือนมส้มนมเปรี้ยวมันมาจากนมสด นะ ตัวเอง ไม่รับไปทันทีเองนะทิ้งไปตั้งวันแล้วก็ค่อยมารับ มาเออาโอวายได้ยังไง พระนาคเสนขอถวายพระพรอุปมาฉันใดอุปไมยก็ฉันนั้นเหมือนกัน นามรูปก่อนตายก็เป็นส่วนหนึ่งนามรูปในคราวปฏิสนธิก็เป็นอีกส่วนหนึ่ง นะคือปฏิสนธิในภพปัจจุบันเนี่ยมาส่วนนะครับ ก็จริงอยู่แต่ว่านามรูปในคราวปฏิสนธินั้นก็บังเกิดจากนามรูปก่อนตายนั้นนั่นแหละ เพราะฉะนั้นจึงไม่อาจจะเป็นผู้พ้นจากกรรมชั่วทั้งหลายได้ ก็เป็นอันว่าเป็นผู้รับ ผล เป็นผู้ รับผลของกรรมชั่วด้วยการที่มีนามรูปใหม่บังเกิดขึ้นมานั่นเอง พระเจ้ามิลินพระคุณเจ้านาคเสนท่านตอบสมควรแล้วกล่าวนี้ไม่ส่ง นะสาวซีอีกต่อไปแล้ว จบนามรูปเอกัตตนานัตตปัญหาที่6นะปัญหานี้ที่ได้ชื่ออย่างนี้ก็แปลได้ว่า ปัญหาเกี่ยวกับความเป็น อันเดียวกันหรือความต่างกันแห่งนามรูป มีอะไรสงสัยไม่เข้าใจเหลืออยู่บ้างไหม ปัญหานี้ดูจะ ไม่ยากเท่าไหร่นะครับฟังง่ายๆดีตรงไปตรงมาดี แต่อย่างนี้ก็จะคำสอนแบบนี้อยู่ในพระพุทธศาสนาเท่านั้น ที่ปฏิเสธสัตว์บุคคลมีแต่นามรูป นะหรือว่า กล่าวถึง ธรรมที่เกิดขึ้นเนื่องโดยปัจจัย ศาสนาอื่นไม่พูดหรอกนะครับเอาแต่ว่าพระเจ้าสร้าง ผู้เป็นใหญ่สร้างอย่างนั้นอย่างนี้ นะนี่เห็นไหมครับยกตัวอย่างก็มาอย่างเดียวกรรมดีกรรมชั่วสร้างนามรูป นะ
อาจารย์ ปฏิสนธิเป็นส่วนหนึ่งตอนจุติเป็นส่วนหนึ่ง
ครับ
แล้วปฏิสนธิใหม่เป็นส่วนหนึ่งแต่ดูเหมือนว่าเวลา ถ้าเรามองดูให้ดีตอนที่ มันก็นามรูปดับแต่จุติก็นามรูปดับ
ครับ
แต่เวลาเคลื่อนภพเนี่ย
ถูก
เคลื่อนภพไปอีกชุดหนึ่งนี่มันน่าจะมีปัจจัยอะไรที่มัน ทำให้มันลืมทุกอย่างเลยในอดีตที่เราได้
อ๋อ
นามรูป
ลืมก็ลืมไปแต่การกระทำก็เสร็จสับไปแล้ว นะไม่จำเป็นว่าไอ้การกระทำที่ส่งผลจะส่งผลได้ก็เพราะเราไม่ลืม นะ ถ้าเราลืมก็ไม่ส่งผลอย่างนี้ก็ดีนะสินะครับทำกรรมชั่วอะไรเอาไว้นะครับ ก็พยายามหาวิธีลืมมาแก้หมดมันก็จะได้ผลบาปกรรม
แต่อาจารย์ตอนที่นามรูปดับตอนจุตินี่กับตอนที่นามรูปดับทุกขณะจิตเนี่ยในการทำงานตรงนี้เนี่ยน่าจะมี อะไรเหมือนกันโครงสร้างของการเกิดดับที่มันต่างกัน
คือว่าอันนี้อนุโลมตาม พระสูตร พระสูตรเนี่ยจะ พูดถึงอะไรเหตุการณ์ข้ามภพข้ามชาติอยู่อย่างนี้นะครับเพราะฉะนั้นแม้จะนามรูปในปัจจุบันแม้ จะมีการเกิดขึ้นดับไปเกิดขึ้นดับไปสืบต่อกันไปก็ตามแต่ว่าความเกิดขึ้นดับไปเกิดขึ้นดับไปอย่างนั้นก็เรียกว่าเกิดดับโดยขณะ เป็นสภาพที่สุขุม นะคนเรียนอภิธรรมมาถึงจะรู้ นะครับ ที่คนเขา ทั่วไปที่เขารู้กันอยู่ว่าเกิดดับก็เกี่ยวกับ อะไรไม่ใช่ขณะอัตตา การยาวนาน นะเกิด แล้วก็มีอายุตั้งอยู่ไป 70-80 ปีก็ดับคือตาย แล้วก็เกิดใหม่ในคนที่เขารู้กันอยู่อย่างเงี้ย นะครับ ถึงกระนั้นก็มาสงเคราะห์ไอ้ปรมัตถ์ความจริงได้ก็เกี่ยวกับว่าไอ้ของใหม่ที่มีใหม่อะมันเพราะอาศัยนามรูปของเก่าทำกรรมดีกรรมชั่วไว้ นะไม่ใช่มีแต่นามรูปของเก่าเฉยๆแล้วก็ไอ้นามรูปใหม่เกิดได้เลย นะหลังจากที่นามรูปเก่ามันสิ้นสุดไปไม่ใช่ นามรูป เก่านะ ไม่ได้อยู่เฉยๆ นะเป็นกรรมทำกรรมดีกรรมชั่ว ถ้าจะอยู่เฉยก็คือยังไง ก็คือต้องสำรอกกิเลสให้สิ้น นะถึงจะอยู่เฉยคือไม่ทำกรรมดีกรรมชั่วการกระทำก็สักแต่ว่าเป็นกิริยา <laughs> ไม่ถึงความเป็นกุศลอกุศล แต่นี่มีกิเลสเพราะฉะนั้นไม่เฉยปรากฏเป็นการกระทำดีบ้างชั่วบ้าง นะทำไปแล้วไม่อาจจะหลีกเลี่ยงได้แล้วเหมือนเรากินยาพิษแล้วเราลืมไปแล้ว นะว่าเราเมื่อกี้กินยาพิษสมมุติว่าลืม นะคนขี้ลืมกินยาพิษตายเราว่าไปหาหมอระหว่างเดินทางไปหาหมอเจอคนรู้จักพูดจาทักทายกันแล้วก็เกิดลืม พอลืมแล้วก็ตายไม่ได้ นะก็ตายอยู่ดี เหมือนกันทำกรรมไปอะไรไปแล้วนะครับลืมกันนะครับแต่ทำไปแล้วมันก็ต้องส่งผลอยู่ดี นะครับก็มีนามรูปปฏิสนธิ คือตั้งขึ้นใหม่ในภพใหม่มันเป็นอย่างนี้นะครับ เพราะฉะนั้นสังสารวัฏของเราจึงไม่รู้จัก จะสิ้นสุด เมื่อเรายังทำกรรมดีกรรมชั่วอยู่อย่างนี้นะ เป็นภาระที่เราต้องแบกนะครับมีนามรูปก็คือมีภาระให้ต้องแบก ไม่ต้องพูดถึงนามรูปอย่างเดียว ไม่กินก็ไม่ได้ต้องกิน ไม่ดื่มก็ไม่ได้ต้องดื่มเจ็บไข้ได้ป่วยก็ต้องพยาบาลรักษา นะเอานั่งลงไปแล้วนั่งมานานๆนะไม่ได้อีกเดี๋ยวก็ต้องเปลี่ยนเพราะมันปวดมันเมื่อย นะครับเป็นภาระจะตายไปนะ อย่าไปเข้าใจว่าภาระก็เกี่ยวกับว่าต้องหาเลี้ยงพ่อแม่ที่แก่ หรือว่ามีลูกตั้ง7 คนนะครับ นะมีอะไรอีกล่ะอ้าวแม่ยายอีกโอ้อะไรต่ออะไรนะครับ ไม่ใช่หรอกไม่มีอะไรเลย นะคนที่เห็นภาระชัดที่สุดกลับเป็นพระที่ละทิ้งครอบครัว นะครับขันธ์ของท่านเอง นะถ้าหากว่าเรามีครอบมีครัวมีคนเกี่ยวข้องมากเราก็ไปสนใจคนอื่นหมดไง ไม่ได้มาศึกษาตัว แต่พระ ที่บวชประพฤติธรรมนะ ไม่ใช่บวชไปเพื่อหวังจะเป็นเจ้าคุณอะไรต่างๆ ไปประพฤติธรรมจริงๆนะครับ นะท่านไม่เกี่ยวข้องกับใครท่านก็มีเวลาศึกษาตัวของท่านเต็มที่ และก็ท่านก็พบว่าโอ้มันเป็นภาระเอาใจจริงไงขันเนี่ยนะครับ นะภาระหาเวปัญจขันธาไง ขันธ์ทั้งหลายเป็นภาระคือเป็นของหนัก เกี่ยวก็ต้องเยียวยาดูแล อุปถัมภ์มากมาย และกว่าจะ ไปรอดนะครับ ถ้าไม่อุปถัมภ์ดูแลแล้วก็เป็นทุกข์หนักก็ต้องมีภาระเกี่ยวกับต้องบำบัดทุกข์นั้นอีกนะครับเป็นอย่างนี้ อย่างเราไม่ดูแลสุขภาพร่างกายของเราอะนะครับ เนี่ยขันเป็นภาระอย่าไปสนใจมันว่างั้นนะมาหาใช่คนเข้าถึงธรรมไหม นะ พอไม่ดูแลไม่พยายามรักษานะปล่อยตามใจ ตากฝนบ้างตากแดดบ้างไปในที่ที่ ไม่สมควรจะไป นอนดึก นะครับ ไม่ระมัดระวังเรื่องอาหารการกินก็เกิดโรคภัยไข้เจ็บขึ้นนะครับและทนได้หรือเปล่าล่ะ นะพอเกิดโรคภัยไข้เจ็บขึ้นเห็นตะลีตะเหลือก รักษากันทั้งนั้นไอ้พวกที่ไม่เอาธุระขันทำนองว่าขันเป็นภาระ <laughs> ไม่ใช่ของมีคุณไม่ต้องไปดูแลเอาก็จริงๆพอเกิดทุกข์กันนะครับกลับเป็นภาระหนัก นะคราวนั้น เกิดอะไรขึ้น นะพอเขาบอกว่า รักษาไม่หายถ้ารักษาก็แม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายแพงมาก นะตอนนั้นเอาแล้วยาเม็ดละแสนเม็ดละล้านก็ยอม นะครับ ขอแต่ให้ขันธ์ที่ตัวเองดัดจริตเห็นว่าเป็นภาระมาตั้งแต่ต้นตั้งอยู่ได้ก็แล้วกัน นะครับ ไอ้การที่จะเห็นว่าขันธ์ตัวเป็นภาระไม่ใช่นึกเอานะ มันต้องเกิดปัญญาอบรม นะครับ <coughs> ก็เรียกว่าวิปัสสนาปัญญาเกิดถึงจะเห็นขันธ์เป็นภาระไอ้นี่ <coughs> เอาละครับวันนี้เอาเพียงเท่านี้นะครับในที่สุดก็ขอความเจริญงอกงามในพระศาสนา